พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปกับร้านที่ 2 ครับ ชื่อว่าร้านกรีนสลัดนะครับตั้งอยู่ที่อารีซอย1นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการไปถึงที่ร้านเขาบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว
ครับ
Around the World นะครับ อิ่มอร่อยกับเมนูชาบู grilled pork จิ้มแจ่วมาโย และซาลุโซบะสลัด ในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ครับ
แล้วที่ร้านกรีนสลัดนะครับเขาก็มีเมนูดังนี้เลยครับเขาเนี่ยเลือกใช้ผักที่ปลอดสารพิษครับวัตถุดิบที่มีความสดใหม่และที่สำคัญนะฮะไม่ใส่ผงชูรสเลยครับเรามาเริ่มต้นด้วยความอร่อยกับเมนูสลัดเลยครับชาบู grilled pork จิ้มแจ่ว mayo นะฮะเตียแซลมอนสลัด with จิ้มแจ่ว mayo ครับต้มยำกุ้งสลัดครับ fruity สลัด with orange sauce ครับและเมนูที่ขายดีครับอย่างเมนูบูริโต้และเมนู tartine นะฮะเมนูบูริโต้นะฮะที่มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Smoke Salmon Cream Cheese Burrito นะฮะหรือเป็นทูน่ายูสุบูริโต้นะฮะแล้วก็เมนู tartine นะครับผมก็มีให้เลือกเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็น chicken yakitori tartine นะครับ spicy tuna avocado tartine เนี่ยก็น่าสนใจมากๆครับและปิดท้ายด้วยเมนูข้าวกิมจิ pork rice berry bowl นะครับทางร้านเนี่ยก็ยังมีการคำนวณแคลอรี่ไว้ให้อีกด้วยนะครับมาพร้อมกับคอร์สอาหารครับและยังมีบริการจัดส่งในต่างจังหวัดอีกด้วยนะครับสาขาแรกของกรีนสลัดเนี่ยอยู่ที่ทองหล่อแต่ตอนนี้นะฮะมีบริการเฉพาะ Delivery ผ่านทาง LINE @กรีนสลัดเท่านั้นนะครับ
ไปอุดหนุนกันครับ ร้านกรีนสลัดนะครับ ตั้งอยู่อารีซอย1นะครับโปรโมชั่นของเขาครับ บอกว่ามาจากรายการเราไปถึงปุ๊บ สั่งเลยครับ 2 เมนูนี้ครับ ชาบู grilled pork จิ้มแจ่วมาโยนะครับ หรือจะซาลุโซบะสลัดก็ได้ เขาจัดให้ในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2565 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย